แล้วนะคะ เนี่ยมันตรงแล้วนะคะ เป็นเนี่ยคือเส้นด้ายเนี่ยมันตรงแล้วนะคะ นะคะ เผื่อผ้าด้านริมนะคะ ม่านพับสิบสองเซนนะไซส์งานเจ็ดสิบเซนนะคะแล้วก็วัดไปเจ็ดสิบนะคะแล้วก็เผื่อสิบสองเซนนะคะ ความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเราต้องตัดผ้า สองเมตรห้าเซนเผื่อยี่สิบเซนนะคะพับชายล่างสิบเซนนะคะเราตัดไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ตัดไปเราเราเราก็ตัดความสูงไปเลยนะคะเพื่อเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูเส้นผ้าง่ายๆเนาะเราตัดความสูงที่สองเมตรสิบเซนเพราะผ้าเราเหลือเยอะใช่ไหมคะเพราะใช้งานมันสองเมตร สองเมตร เอ้ยใช้งานมันเมตรแปดสิบห้าเซนนะคะแล้วก็ตัดไปค่ะนะคะตัดไปนะคะเดี๋ยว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 พี่จะบอกอีกนะคะตัดไปก่อนเนาะ โอเคมาค่ะนะคะตอนนี้นะคะจะเป็นวิธีและขั้นตอนการตัดผ้านะคะถ้าเป็นผ้าหน้ากว้างนะคะให้ใช้กรรไกรนะคะ ที่ไม่ต้องคมมากนะ แกนกรรไกรนะคะนี่คือแกนกรรไกรตรงนี้นะคะอย่าใช้ปลายนะคะ ใช้แกนกรรไกรนะนะคะเวลาตัดนะคะ นะคะเราแตะไปที่บนผ้าอย่างนี้ค่ะจะมีคนดึงหรือไม่ดึงก็ได้นะคะด้านนู้นจะมีด้านนู้นนะคะจะดึงหรือไม่ดึงก็ได้เราสะบัดผ้าค่ะนี่ค่ะมันจะเห็นแนวผ้าเลยค่ะ มีคนล้างไว้มือนึงนะคะอันนั้นแฟนพี่ล้างเอาไว้เห็นไหมคะเนี่ยเราสะบัดผ้าปุ๊บนี่ค่ะเราจะเห็นแนวผ้าขึ้นเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องดึงเส้นด้ายนะถ้าดึงเส้นด้ายตัดอย่างนี้ก็ได้นะคะมือใหม่เราก็ดึงก็ได้หรือไม่ดึงก็ได้นะคะแต่พี่ไม่ต้องดึงนะคะ แต่น้องดึงก็ได้นะคะนะคะเนี่ยแค่แตะปุ๊บเราจะเห็นเส้นด้ายขึ้นเลยค่ะนะคะแค่เราเห็นเส้นด้ายขึ้นนี้ปุ๊บตัดเลยค่ะ นะคะใช้แปะใช้แกนใช้โคนกรรไกรค่ะ นี่ค่ะใช้โคนกรรไกรเนี่ยเราจะเห็นเส้นด้ายขึ้นเป็นเส้นหนึ่งเส้นนะคะเนี่ยนะคะ นั่งให้ถนัดนะคะ นะคะ ใช้แกนกันโคนกรรไกรนะคะ เนี่ยค่ะตัดปุ๊บนี่ค่ะ เราใช้ความรู้สึกนะคะดันกรรไกรไปด้านหน้านะ นี่ค่ะดันนะคะดันกรรไกรไปด้านหน้าแล้วยก นี่ค่ะดันกรรไกรไปด้านหน้านะดันแล้วก็ยกกรรไกรขึ้นนิดนึงนะคะดูตามที่พี่พิมพ์บอกทำให้ดูนะ ปุ๊บนะคะนี่ ดันปุ๊บ นี่ค่ะดันไปด้านหน้านะ นี่ค่ะเส้นด้ายมันจะตรงแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเส้นด้ายมันจะตรงแบบนี้เลยเนี่ยนะคะตรงแบบนี้นะคะนี่ค่ะใช้เนี่ยกรรไกรไม่ต้องคมมากดันแบบนี้นะนะคะต่อไปค่ะ อ่าเราดูนะคะอันนี้เราตัดแล้วนะตัดความสูงที่สองเมตรนะคะเราเผื่อยี่สิบเซนนะคะม่านพับเราเผื่อความสูงเผื่อเย็บนะคะยี่สิบเซนนะคะต่อต่อจากนี้นะคะเราจะมาตัด ซอยชิ้นของ ม่านพับกันแล้วค่ะนะคะเทคนิคเดิมเหมือนที่พี่พิมพ์บอกนะคะ อ่าม่านพับนะ ถ้าเราขึ้นหัวนะคะ เราจะต้องขึ้นสมมติว่ามันมีเจ็ดชุด เราก็ต้องขึ้นหัวฝั่งเดียวกันหมดเลยนะคะ คือเราขึ้นผ้าด้านไหน เราก็ต้องขึ้นด้านนั้นนะ อย่างนี้นะคะ ผ้าด้านเนี้ยนะคะ เราขึ้นด้านริมผ้า อันนั้นเราตัดแล้วนะคะ เป็นชายผ้า ส่วนอันนี้เป็นหัวผ้านะคะ แล้วก็วิธีการตัดม่านพับนะคะ เราดูแนวผ้านะคะ ถ้าแนวผ้ามันตรงทั้งสองเมตรแปดสิบเซน เราจะขึ้นหัวท้ายด้านไหนก็ได้นะ แต่ถ้าผ้าเอียงนะคะ ให้ให้ใช้ด้านที่เอียงน้อยที่สุดเป็นหัวผ้านะคะ เพราะเวลาเราไปตะ เวลาเราไปขึ้นงานเนี่ย มันมันจะไม่กระดกนะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะตัดให้ดูนะชิ้นหนึ่งนะคะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ ดันกรรไกรไปด้านหน้านะจ๊ะ นะคะ เนี่ยค่ะ แค่เราแตะแค่นี้เนี่ยเราจะเห็นแนวผ้าเลยนะคะ เนี่ย เห็นแนวผ้าเลยนะคะ แตะปุ๊บนะคะ ดันกรรไกรไปด้านหน้าค่ะ นะคะ ดันกรรไกรไปด้านหน้าเลยนะคะ เนี่ย เราดันกรรไกรไปด้านหน้านะคะ แล้วก็จะ นี่ค่ะ ดันกรรไกรไปด้านหน้านะ นี่ค่ะ ริมผ้าของเขาก็จะตรงนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะตัด ไปทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะ หยุดให้หน่อยค่ะ หยุดตัวเดิมค่ะ นะคะต่อเนี่ย เห็นไหมคะ ริมผ้านะคะ ต่อไปเราก็เดี๋ยวหยุดขั้นตอน